นี่ อาเคอ อย่าหูเสียกับคนพันนี้เลย วางใจเถอะ ข้าสัญญาว่า จะต้องจับตัวมันมาสับให้เป็นหมื่นท่อนแน่
พ่อแม่ของข้าตายหมดแล้ว อาจารย์ก็ คุณชายเจิ้ง ขอบคุณมากนะคะ
อืม
จั่วหู
มานี่เลย
โอ้ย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 เบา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 เจ็บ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 อ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิแม่เบาๆสิหูจะหลุดแล้วโอ้ยหูแทบขาดเนี่ยเออเออ
ลูกป้อ
โอ้นิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะคนดีข้ากลับมาหาแล้วอย่าดราม่าสิท่านแม่ พอแล้ว จะเอ้ย
เรียกข้าว่าไงนะ
เออ อ๋อขอโทษลืมไปเออเจ๊หัวจ๋า
ข้ายังชั่วหน่อยเออ
เออ เออ ดูอะไรนี่ท่านท่านท่าน
หา หมื่นตำลึงเหรอ
เจอหน้าเจ๊ต้องแจกเงินสิ่งที่เจ๊พร่ำสอนข้าจำไม่มีลืมอ่ะเย้
อืม
เอาละตัวเงินก็ถึงมือเจ๊แล้วถ้างั้นข้ากลับเลยนะไปละ
อืม โอ้ยยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
แหม เจ๊หัวก็ข้าแค่อยากรู้ว่าในใจของเจ๊หัวน่ะตัวเงินสำคัญหรือว่าตัวข้าสำคัญกว่าตัวเงิน
ต้องเป็นตัวเจ้าอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เพราะเจ้ายังหาเงินให้ข้าได้อีกเยอะเลยอ่ะ
โถ่เอ้ย
เดี๋ยวข้าช่วยเก็บให้นะวันหน้าจะได้ใช้ขอสาวแต่งงานไง
อ๋อนี่เจ๊ใกล้จะมีสะใภ้แล้วนะ
หอ จริงเหรอ
เออ
แล้วแล้วลูกสาวบ้านไหนอะ
เออต้องขออุบเอาไว้ก่อน
โอ้ยเจ้านี่
ชวนหัวแขกเรียกแล้วอะ
ฮะ
เร็วหน่อยอย่าให้เขารอล่ะ
ไปแล้วค่ะ ข้าไปทำงานก่อนนะ
อืมไปเถอะรีบไป
อย่าซุกซนล่ะ
อืมได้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 อ๋อเดี๋ยวก่อน
อะไร
บนหน้าเจ๊มีอะไรดำๆติดอยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอจริงเหรอกระจกกระจกกระจกอยู่ไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยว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 ส่องดูก่อนอยู่ตรงไหนฮะอยู่ส่วนไหนของหน้าอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหนอะ ทำไม มันไม่มีอะ นี่ไม่เห็นมีเลยอะอ้าวจะแอบดื่มแขกเหรอฮะ
เออ เปล่านะก็แค่อยากจะช่วยส่งกให้เท่านั้นเองอะ <laughs> รับไปดิ
ข้าไปก่อนนะ
ฮะเออไปเถอะ
แล้วก็รออยู่นี่แล้วกัน
ทราบแล้วล่ะครับ
อย่าก่อเรื่องเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงนะไปเถอะมวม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  วางยาเรียบร้อย
นายท่านเชิญเชิญ
มาแล้วมาแล้ว หนีเมียมาได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ทัน
มาได้
โอ้มาแล้ว
อืมน่ะ
อ้าว
เออ วันนี้ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย ดื่มนิดเดียวก็เมาแล้ว
ไอ้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เมาหรอกเจ๊แค่ตื่นเต้นมากไปที่ได้เจอลูกชายละมั้ง <laughs>
เยอะเออ อืม อืม ไม่ต้องมาหลอกข้าซะให้ยากหรอก
อ๋อ
อืม
เออเจ๊จ๋า
อืม
แล้วคุณชายสองคนนั้นได้ดื่มไหม
อ๋อแน่นอนสิเขาจะเมาคนเดียวได้ไงล่ะ
อ๋อ <laughs> ดีแล้วดีมากเลยอะเออแล้วเอ๊ะ
อืม
นี่เจ๊ไหวไหมเนี่ย
คือ
ฮะ
อื
เออจะทำอะไรอ่ะเออเจ๊ทำอะไรเออ
ม เสี่ยวป้อ
ฮะเออ
วันนี้ต้องนอนเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะจ๊ะ
เออ เออครับวันนี้เสี่ยวป้อจะนอนกับเจ๊เอง <laughs> เออ
อืม อื ม เสี่ยวป้อจ๋า
เออ เออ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 คือเออเอออ้าเออ เรียบร้อย เอออึ๊บ เอีย โอ้ย ตัวแม่นี่หนักขึ้นเยอะเลยอืม <laughs> อ่า นี่ เจ๊หลับก่อนนะเดี๋ยวข้าจะไปหาภรรเมียก่อนหลับฝันหวานนะมวบ <laughs> เอ๊ะ ยาสลบที่หอลี่ชุนเนี่ยร้ายกาจกว่าของข้าอีกเหรอ <laughs> แหมออกฤทธิ์เร็วดีจริงๆเลยอะเยี่ยมมาก อืม <laughs> เอออย่างนี้ต้อง test test ซะหน่อย ไงพวกเอง เออ อ่าหลับสนิท <laughs> ตอนนี้ได้เวลากำจัดศัตรูหัวใจแล้ว <laughs> ฮึ เอาไว้ก่อนไว้ชีวิตมันชั่วคราวก่อนก็แล้วกัน <laughs> เออ ดื่มไปเยอะไหมเนี่ย ภรรเมียจ๋า อุ้ยหัวให้มีอือด้วย
ข้าไม่ไหวแล้ว
เออคุณชายขา ดื่มอีกหน่อยสิคะดื่มอีกสักอึกหนึ่งมามามาขั้นตอนให้เนี่ยไงละดีมากดีมากเลยค่ะ
ไม่
ฮะ